เอานะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับสัตว์สายพันธุ์ใหม่ นอกจากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่แล้วยังเจอสัตว์สายพันธุ์ใหม่นะครับ
ตัวมันเองอะนะ
นี่ โอ้โห โอ้ เป็นไงครับ
หมุนหน่อยหมุนหน่อย
โชว์ครับ สัตว์สายพันธุ์หมาลาย
จักรยานอากาศ
ดิ้นใหญ่เลย
จักรยานอากาศ
เล่นท่าครับ เล่นท่า โอ้โห ดิ้นไปดิ้นมา
ได้ตอน
จริงๆแล้วไม่เล่นท่านะครับ พี่ทิวให้อะไรเมื่อกี้เนี่ย <laughs> กำลังชัก <laughs> กำลังชักครับ
ทำมันน่ะมัน
กินปากพี่ทิวทำมาชัก
ยังอีก
โอ้โห อ้าวนี่ตายเลย เอาหมาชักหมาชัก
ตัวเองจะเป็นลมด้วยอ่ะ
สัตว์สายพันธุ์ใหม่
กินเข้ากล้องไหมเนี่ย
โฆษณานั่นน่ะ